บ่สืบสานกะสาบสูญค่ะพี่น้องคะอันนี้คือวิธีมัดข้าวนะคะ ของบ้านเขียดน้อยค่ะ ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พี่น้อง เป็นการมัดข้าวแบบสไตล์เขียดน้อยนี่แหละค่ะพี่น้องอาจจะมัดบ่เก่งนะคะ แต่ว่าก็พอมัดได้อยู่ การมัดข้าวของแต่ละบ้านของแต่ละพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันนะคะ พี่น้องคะทางบ้านเขียดน้อยนะคะ ทางอำเภอตะการสิใส่ตอกมัดนะคะ แล้วก็มัดแบบนี้นะคะ บางพื้นที่เพิ่นก็สิใส่เฟืองมัด นะคะ พี่น้องแต่บ้านเขียดน้อยเพิ่นพาใส่ตอกก็เลยใส่ตอกนะคะ ใส่เฟืองมัดบ่เป็นนะคะ เอาวิถีบ้านเฮามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะเฮาก็จะมัดข้าวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ ฟังเสียงพิณไปนำค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขียดน้อยก็มัดใกล้สิแล้วแล้วนะคะ พี่น้อง มัดเสร็จแล้วเขียดน้อยก็สิปล่อยไว้ซะก่อนนะคะให้อีกฝั่งหนึ่งที่ปีนขึ้นมามันแห้งก่อนนะคะแล้วก็สิใส่รถยู้ยู้ขึ้นเมือค่ะ พี่น้องยู้เมือเก็บไว้ลานเฮานะคะมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนจ้า